สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกาวพีท อี พี ที่สองนะครับ ผมจะตีให้ได้โยรุให้ได้เลย ผมได้โยรุปลอมแล้วแต่ยังไม่ได้โยรุจริงเลย อืม
แอนกล้าจะมาห่วงเพื่อนไหม ว่าเลยเชีย
อืม บอสโยรุเกิดไหมนะ อืม รอต่อไป
ถ่ายคลิปฉันก็ถ่าย ถ่ายคลิปคลิปได้
อืม
ค่อยไปวางดีเลย
อื
เหมือนมันโดนตึงทั้งที
ม อื้อหือไม่มีตัวอะไรเกิดเลย เอ๊ะบอสกระต่ายเกิดหรือเปล่านะ ถึงจะได้ฮาคิแล้วก็เหอะ บอสกระต่ายก็ไม่เกิด ไม่มีอะไรเกิดเลย แย่จริงๆเลยชีวิต เอาเกิดแล้ว
แคสเกมเหรอ
อืม อุ้ย อุ้ย เกือบ เกือบโดน อุ้ย เลือดลดเป็นน้ำเลย ทำไมมันเกิด นานจังหรือว่ามันเกิดไปแล้ว ต้องรอสิบถึงยี่สิบนาที อืม โอ้ ต้องรออีกตั้งเก้านาทีเลยนะเนี่ย
ทำไมไม่สิบสิบสิบ ลืมแล้วเรา โอ้
โอ้โหโคตรเกลียดฮาคิราชันเลยเหรอ อ๋อเอาโยรุมาตีโยรุปลอมดีกว่า อืม ตายแล้ว โคตรกระจอกเลยโยรุปลอมเนี่ย โอ้บอสโยรุเกิดแล้ว เคียวปะทะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผลสั่นตื่นแล้ว ไม่ได้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ